สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชีวิตย่อมโรยราประมวลภาพพิธีฌาปนกิจโรเบิร์ตสายควันคนร่วมงานแน่นวัดในวันนี้เป็นวันฌาปนกิจศพของตลกชื่อดังโรเบิร์ตสายควันหลังจากที่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาซึ่งก็สร้างความโศกเศร้าให้กับคนในครอบครัวและเพื่อนพี่น้องในวงการตลกรวมไปถึงเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบโรเบิร์ตสายควันซึ่งมีคนทั้งในและนอกวงการบันเทิงรวมไปถึงประชาชนคนทั่วไปก็ได้ไปร่วมไว้อาลัยส่งโรเบิร์ตสายควันเป็นครั้งสุดท้ายอย่างมากมายซึ่งหลังจากที่เคลื่อนย้ายศพไปที่เมรุแล้วก็มีการแสดงจากอีทโปงลางสะออนและละครหุ่นจากโจลุยส์เธียเตอร์มาร่วมโชว์ในระหว่างที่รอเวลาทำพิธีเผาหลอกในช่วงเวลาห้าโมงเย็นส่วนคนในวงการบันเทิงที่มาร่วมส่งโรเบิร์ตสายควันเป็นครั้งสุดท้ายก็มีถั่วแระเชิญยิ้มมัมจกมกโนตอุดมหนุ่มกรรชัยติ๊กชีโร่พีททองเจือจตุรงค์โพธารามโยงเชิญยิ้มโนตเชิญยิ้มและวันอยู่บำรุงเป็นต้นซึ่งในระหว่างที่ทำพิธีฌาปนกิจนั้นก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยในระหว่างประกอบพิธีทางด้านของทางด้านภรรยาของโรเบิร์ตสายควันและลูกสาวทั้งสองคนต่างได้พูดความในใจถึงพ่อและสามีผู้เป็นที่รักโดยบอกว่าที่ผ่านมาโรเบิร์ตมีความห่วงใยไม่เคยทิ้งไปไหนอยากให้ไปสู่สุคติขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ